นอกจากโควิดแล้วนะครับอีกหนึ่งสิ่งที่เพิ่มอย่างต่อเนื่องเหมือนกันก็คืออุบัติเหตุในช่วงเจ็ดวันอันตรายในช่วงหกวันที่ผ่านมาสาเหตุหลักๆที่ยังเกิดอุบัติเหตุก็ยังคงเป็นการขับรถเร็วกับเมาแล้วขับนะครับขณะที่ศาลสั่งคุมประพฤติไปแล้วมากกว่า ห้าพัน คดีครับ นายวิทย์วันสุนทรขจิตอธิบดีกรมคุมประพฤติบอกว่าผ่านไปหกวันในห้วงเจ็ดวันอันตรายศาลสั่งคุมประพฤติแล้ว ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด คดีแบ่งเป็นขับรถขณะเมาสุรา ห้าพันสองร้อย คดีขับเสพ ห้าร้อยห้าสิบหก คดีขับรถประมาท สิบเอ็ด คดี จังหวัดที่มีสถิติคดีเมาแล้วขับสะสมสูงที่สุดสามอันดับแรกได้แก่ชัยภูมิ สี่ร้อยสาม คดีบุรีรัมย์ สามร้อยห้าสิบ คดีและสกลนคร สองร้อยเจ็ดสิบแปด คดี ส่วนตัวเลขเจ็ดวันอันตรายวันนี้ศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่สรุปตัวเลขหกวันเกิดอุบัติเหตุรวม สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ครั้งผู้เสียชีวิตรวม สามร้อย รายบาดเจ็บรวม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน สาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดยังคงเป็นขับรถเร็วนะครับถึง สามสิบห้าจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ดื่มแล้วขับ สามสิบจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ และตัดหน้ากระชั้นชิด สิบเจ็ดจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ครับ